สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Lamy อีกสองสีด้วยกันนะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะ วันนี้ที่จะเอามาโชว์ไม่ใช่ All Star นะครับ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึง All Star ว่าเอ๊ะ ไอ้สี Aquatic กับสี Fairy เนี่ย มันเฉพาะประเทศไทยหรือเปล่านะ ผมมีคำตอบมาแล้วเนาะผมไปดูเว็บ ต่างประเทศ Lamy ต่างประเทศผมว่าพบเหมือนกันนะมันน่าจะเป็นเฉพาะ Aquatic ที่ไอ้จุกดำที่ผมพูดในคลิปนั้นหรือเปล่านะยังไง ถ้าทาง Lamy Thailand ดูแล้วก็ สามารถบอกได้นะครับว่าเอ๊ะ มีจุดไหนที่เราเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับผมว่าเพราะว่าตอนนี้ผมไป search ดู Lamy ในหลายๆเว็บหลายๆประเทศโอ้มีความแตกต่างกันมากเหมือนกับทำกันเฉพาะประเทศเลยนะเลยไม่แน่ใจว่า เฮ้ยมันต้องอย่างไรแต่ว่าดูแล้วล่ะมันเป็น Special Edition แน่นอน นะครับเหมือนกันวันนี้ก็เป็น Special Edition แน่นอนครับนี่ ให้ดูเลย นี่ ให้ดูเลยนะครับเป็น Special Edition แน่นอนนะ ก่อนอื่นเลยเปิดออกมานี่ให้ดูก่อน นี่ข้างในสีม่วง ข้างในสีม่วงอันนี้ ข้างในสีชมพู เป็น Special Edition แน่นอนนะครับเป็น Special Edition แน่นอนนะ สีชมพูเราเรียกอะไรนะครับสีชมพูเราเรียกอะไร สีชมพูนะครับตัวนี้เป็นซาฟารีนะ สีชมพูเนี่ยคือรุ่น Pink Cliff นะครับ Pink Cliff นี่เห็นไหม ซาฟารีนะมองไม่ค่อยชัดซาฟารีตัวนี้เป็นซาฟารีซาฟารีคืออะไรเป็นพลาสติกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้คือ Pink Cliff นะ Pink Cliff นะสีม่วงเป็นอะไร สีม่วงสีม่วงสีม่วง สีม่วงเป็น Violet Blackberry เป็น Violet Blackberry ตัวนี้ครับ Violet Blackberry นี่ ข้างในออกมาเป็นนะ ม่วงม่วงนะ Violet นะ Blackberry นะครับ ตัวนี้ Pink Cliff นะตัวกริปมันเป็นสีชมพูนะครับ สองตัวนี้เป็นปากกา fountain pen หรือ ปากกาหมึกซึมนะครับเป็นปากกา fountain pen หรือปากกาหมึกซึมนะเราดูนะครับผมแกะให้ดูทีละอันเลย อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เขาล็อกไว้ไม่ให้มันเจาะหมึกนะครับและ O-ring จริงๆ O-ring ตัวจริงคือสีดำนะ อันนี้คือออกสี สีอะไรดีล่ะ เทาเทาเข้มเข้มม่วงม่วงนะ ประมาณนั้นนะครับเข้มเข้มม่วงม่วงนะครับมันก็ไม่ม่วงซะทีเดียวตูดสีเดียวกับปากกา นะครับตูดสีเดียวกับด้ามนะตูดสีเดียวกับด้ามนะ มีช่องส่องตรงนี้ไว้เป็นช่องส่องดูหมึกนะครับ นะเป็นช่องส่องดูหมึกนะ อันนี้ก็คือ Pink Cliff นะครับ Pink Cliff นะ ด้ามสีชมพูนะ จับอย่างเงี้ยโอเคถ้าคนชอบ ซาฟารีก็คือคนชอบปากกาพลาสติกนะครับก็จะชอบแบบนี้เนื้อจะเนียนกว่าซาฟารีรุ่นปกติซาฟารีรุ่นปกติจะเป็นเนื้อมัน แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อสากๆนิดหนึ่งนิดเดียวนะสากนิดเดียวไม่ได้สากเยอะบางรุ่นสากเยอะกว่านี้นะครับ หัว ดูหัวสิหัวเป็นไซส์ EF โอ้โหตัวนี้ เป็นตัวที่ผมไม่ชอบเลยเพราะอะไร EF มันเล็กเวลาเขียนเนี่ยมันเจาะกระดาษเวลาเขียนมันเจาะกระดาษผมชอบนะคือ B ผมอยากได้ B แล้วลามี่ประเทศไทยไม่เอาเข้ามาขายเลยไซส์ B เนี่ยผมอยากได้ B ผมอยากได้ตัวใหญ่ๆนะครับแต่ลามี่ไทยเนี่ยเอาเข้ามามีแต่ EF F ซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับ เรามาดูปลอกมัน นะครับจุกด้านบนนี่จุกล่างต่างกันนะจุกล่างเป็นสีเดียวกับปากกาจุกบนเป็นสีชมพูเป็นกากบาทเป็นกากบาทกากบาทคือปากกาหมึกซึม นะ ปากกาหมึกซึม fountain pen นะครับ fountain pen ปากกาหมึกซึม นะ ตัวนี้มันเจาะตัวลามี่นะโอ้สวยงามเจาะตัวลามี่สวยงามมองเห็นไหมเนี่ย ดูการเจาะลงไปนะครับสวยงามจริงๆนะ คลิปสีดำคลิปสีดำนะครับจุกสีชมพูสวยงามมากตัวนี้นะครับสวยงามมาก ถ้าเราดู Violet Blackberry นี่ Violet Blackberry นะครับ ถอดให้ดูเหมือนกัน ถอดให้ดูเหมือนกันไส้นะ ยางโอลิงสีดำตัวนี้คือสีม่วงนะครับสีม่วง แล้วตัวปอกตูดมันก็คือม่วงเข้มนะครับม่วงเข้มม่วงเข้มม่วงเข้มเจาะลามี่สวยงามนะครับเจาะลามี่สวยงามนะ ดูทั่วๆนะครับ ตูดสีเดียวกับปากกาสีอาจจะ ไม่มันเท่าตัวปากกาเพราะว่ามันเป็นตูดทำให้รู้ว่าเป็นตูดนะครับ ส่วน ตัวปลอกนะครับตัวปลอกด้านบนตัว นี่ดูหัว หัวเป็นสีม่วงอ่อนนะครับสีเดียวกับตัวจับ นะครับอันนี้นะเป็นดีไซน์ใหม่เดี๋ยวนี้ Lamy เนี่ยผมไปดูในเว็บมาหลายประเทศนะครับไปดูเว็บของหลายๆประเทศเราจะเห็นว่า Lamy ตอนนี้ในหลายๆประเทศนะครับเริ่มมี สีที่มัน ไม่ใช่เป็นสีเดียวกันทั้งด้ามกำลังเริ่มฮิตนะครับจริงๆแล้วใครมีปากกาเก่าๆ Lamy หลายๆด้ามก็เอามาบิดข้ามไปข้ามมาได้เนาะมัน เริ่มใช้แบบนี้นะครับก็คือบางทีปอกเป็นสีหนึ่งนะครับตัวจับเป็นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ข้อดีตัวนี้ไซส์อะไรตัวนี้ F นะครับตัวนี้ไซส์ F หัวเนี่ยจะเป็นหัวแบบดำนะครับหัวดำ ถ้าซาฟารีบางรุ่นจะเป็นหัวเงินนะครับสแตนเลสนะครับสีเงินสแตนเลส นะครับอันเนี้ยนะ ผมว่าดีไซน์ใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มเอาสีเข้ามา mix ทำให้เกิดความหลากหลายแต่ว่าเวลาเราไปเอาปอกไปเอา ตัวจับไปเอาจุกนะของหลายๆอันมารวมกันสีมันก็จะไม่ตรงอยู่ดีเพราะว่าตรงนี้มันมีลูกเล่นอยู่ที่ว่าจุกม่วง และกริปตรงนี้ก็ม่วงนะครับ อันนี้ก็คือจุกชมพูกริปตรงนี้ก็ชมพูนะครับมันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น มันอาจจะนะเอามา mix กันเองเนี่ยก็ได้แหละก็สวยงามถ้าเรามีหลายๆสีนะแต่ โดยรวมแล้วก็ยังอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ ของเขาอยู่นะครับเพราะว่า มันมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเราได้นะครับฝากไว้นะครับตัวนี้ที่ให้ดูเป็นซาฟารี นะ สีม่วงเรียกว่า Violet Blackberry นะครับสีม่วงเรียกว่า Violet Blackberry สีชมพูเรียกว่า Pink Cliff นะครับ Pink Cliff นะมีทั้งหมด2สีนะครับ จริงๆแล้วมันมีทั้งปากกาที่เป็น rollerball ก็มีนะครับ ballpoint ก็มีหรือปากกา ลูกลื่นนะครับคนสมัยโบราณเรียกปากกาหมึกแห้ง <laughs> เมื่อก่อนเรียกปากกาหมึกแห้งปากกาหมึกซึมนะ ปากกาหมึกแห้งเดี๋ยวนี้เราเรียกมันว่าปากกาลูกลื่นหรือ ballpoint pen นะครับยังไงฝากไว้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับแล้วเรามาติดตามกันนะครับมีลามี่รุ่นใหม่ๆออกผมจะเอามารีวิวมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ